มาในกุญแจดอกที่1เลยครับสำหรับสายเวทที่ต้องการลีนไขมันโดยที่ไม่คาร์ดิโอนะครับนั่นคือการฝึก compound exercise นั่นเองครับโดยที่ตารางการฝึกของคุณครับผมจะต้องเต็มไปด้วยการฝึกท่า compound exercise ครับและถ้าเกิดว่าจะให้ดีไปกว่านั้นครับคือเราจำเป็นที่จะต้องใช้อุปกรณ์ free weight ก็คือตัวของดัมเบลแล้วก็บาร์เบลครับผมเป็นหลักเลยครับเนื่องจากว่าการฝึกท่า compound exercise ครับเป็นท่าทางการฝึกที่ทำให้ตัวของกล้ามเนื้อหลายชิ้นทำงานไปพร้อมๆกันนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของกล้ามเนื้อ agonist นะครับ antagonist ก็คือกล้ามเนื้อชิ้นหลักนะครับผมกล้ามเนื้อมัดรองนะครับกล้ามเนื้อตัวช่วยกล้ามเนื้อ stabilizer ต่างๆ นานาเหล่านี้ครับผมร่างกายจะมีการใช้แคลอรี่จะมีการใช้พลังงานที่มากกว่า และที่สำคัญเลยคือมันสามารถสร้างกล้ามเนื้อให้กับเราได้มากกว่านั่นเองครับแต่ถามว่าเราสามารถใช้ตัวของ machine ได้ไหมการใช้ machine ก็ยังถือว่าอยู่ในกลุ่มของการฝึก compound exercise เหมือนกันครับในกรณีที่คุณไม่สามารถที่จะฝึกท่าที่เกี่ยวกับเรื่องของการใช้ free weight ได้ไม่เป็นไรครับคุณสามารถใช้ตัวของ leg press นะครับสามารถใช้ตัวของคุณสามารถใช้อุปกรณ์นะครับที่ทำให้คุณฝึกท่า compound exercise ได้ครับไม่ว่าจะเป็นท่า machine chest press ผม lat pull down pull down นะครับทุกท่านะครับสามารถทำให้คุณสร้างกล้ามเนื้อได้มากขึ้น และก็เผาพลังงานได้มากขึ้นนะครับแต่ที่มันเจ๋งกว่านั้นคือ ถ้าเกิดว่าคุณฝึก compound exercise นานมากพอและเป็นประจำครับการสร้างกล้ามเนื้อก็จะมีประสิทธิภาพมากขึ้น และคุณสามารถสร้างกล้ามเนื้อได้มากขึ้น นั่นเป็นสัญญาณที่บอกว่าคุณจะมีระบบของการเผาผลาญของร่างกายที่สูงมากขึ้นนั่นเองครับผมดังนั้นนะครับโดยตารางการฝึกของคุณแล้วครับ สมมุติว่าคุณฝึกนะครับวันละ 6 ท่าหรือ 7 ท่านะครับ กว่าครึ่งในนั้นนะครับผม 4-5 ท่านะครับจำเป็นที่จะต้องเป็น compound exercise ทั้งหมดครับผมนะครับซึ่งจะทำให้คุณนะครับได้คุณภาพในการฝึกที่เกี่ยวกับเรื่องของการสร้างกล้ามเนื้อ และแน่นอนมันคือเรื่องของการเผาผลาญไขมันในระดับสูงด้วยเช่นกันครับผมนะครับ